สวัสดีครับรหัสดาว78รายงานตัวครับเราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลาวิเคราะห์กันไปตามรหัสดาวเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจและเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำทำนายในเดือนต่อไป ในเดือนนี้มีบริการตรวจสอบลัคนาราศีให้ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายมีขั้นตอนง่ายๆดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่1เพียงท่านส่ง วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ขั้นตอนที่2 แอดไลน์มาที่ Line @star78 นะครับ STAR78 ถ้าเข้ามาแจ้งชื่อของท่านนะครับจะทยอยตอบลัคนาราศีและส่งรูปดวงชะตาของท่านไปทาง Line @star78 นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ ทำให้ครบทั้ง2ขั้นตอนนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้นะครับมีดาวสำคัญยกย้ายนะครับนั่นก็คือดาว พระราหูนะครับจะย้ายจากภพกดุมภะมาทับภพตนุนะฮะก็คือตัวท่าน นะฮะจะส่งผลอย่างไรนะครับปัญหาดูรุมเร้ามาจากหลายด้านนะครับทั้งเรื่องคนในครอบครัวและตัวเอง ดูมันคิดวนๆไปนะครับหาทางออกไม่ค่อยจะได้การงานคุณก็ยังจริงๆแล้วก็ยังพอไปได้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนอยู่เพียงแต่ว่าคุณจะมีความรู้สึกที่ เพิ่มขึ้นมาเนี่ยหลังวันที่10กันยายนเมื่อดาวพระราหูยกย้ายเข้าทับลัคนาของคุณแล้วเนี่ย แล้วก็พระราหูที่ตำแหน่งนี้มันจะได้ตำแหน่งเป็นนิจคือมีความน้อยด้อยค่าคุณอาจจะคิดว่าคุณถูกลดความสำคัญเกี่ยวกับหน้าที่การงานลงโดยทั้งที่ จริงๆแล้วเนี่ยโดยตำแหน่งแล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรครับเป็นเรื่องของความรู้สึกและก็ความคิดล้วนๆนะคงต้องปรับตัวเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกที่ยังไม่คุ้นเคยนี้ไปอีกพักใหญ่ เนื้องานอาจจะดูเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับเหมือนเป็นงานสร้างภาพ เหมือนไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับแต่ก็ยังคงเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาทั่วไปของคนอื่นตามธรรมชาติของท่าน ปัญหาที่ดูรุมเร้ามาจากภายในครอบครัวบุตรบริวารก็ดูจะเป็นปัญหาที่หาทางออกไม่ได้ ดูเหมือนปัญหามันจะยาก และความคิดก็เหมือนวนอยู่ในอ่าง นะฮะในห้วงเวลานี้รอยยิ้มก็จะค่อนข้างหายากหน่อยครับลองปรึกษาคู่ครองคนรักของท่านดูครับ ยังพอปรับทุกข์ปรับอารมณ์กันได้ในห้วงเวลานี้ เขาจะดูเข้มแข็งกว่าและเป็นที่พึ่งทางความคิดของท่านได้ เรื่องราวต่างๆอาจดูรุมเร้านะครับ ท่านต้องค่อยๆพิจารณาและจัดการอันไหนที่ยังไม่มีข้อยุติก็วางเอาไว้ก่อนนะครับเวลาเรารับเรื่องอะไรมาก็เหมือนกับการเรารับของร้อนมาถือไว้วางให้มันเย็นลงก่อนครับบางทีพอเย็นลงแล้วมันก็ดูไม่ได้มีพิษสงอะไรเลยหากเราถือเอาไว้มือของเรานั่นแหละครับ มันก็จะพองนะครับ อดทนสักนิดนะครับเดี๋ยวเรื่องราวต่างๆมันก็จะค่อยๆผ่านไปเองนะครับ แต่มันไม่ได้ผ่านไปเองโดยที่ไม่ได้ทำอะไรหรือไม่ได้ถูกจัดการนะครับมันก็จะค่อยๆถูกจัดการแล้วก็ค่อยๆถูกดูแลกันไปตามระยะเวลานั่นแหละครับ โดยสรุปแล้วในเดือนกันยายนนี้นะครับเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะฮะแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเนื่องจากมีการย้ายของดาวพระราหูนะครับมาทับตนุรักษ์ของตัวเอง ท่านคงต้องใช้เวลาสักพักนะครับในการปรับตัวปรับใจนะครับ ก็เรื่องในลักษณะอย่างนี้มันจะวนเวียนกันมาทุกๆ18 ปีแล้วครับมันไม่ใช่ว่า มันคราวนี้ท่านโชคไม่ดีหรืออะไรต่างๆนะฮะ18 ปีก่อนมันก็เคยเกิดเรื่องประมาณคล้ายๆอย่างนี้ขึ้นครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับเพียงแต่ว่าเวลามันก็นานมาแล้วเราก็จะจดจำมันไม่ได้นะครับ ก็เวลา18 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกจริงๆครับวนเวียนกลับมาอีกแล้วนะครับก็ทุกอย่างนะครับ ถ้าเราผ่านมันไปได้ อะไรที่มันฆ่าเราไม่ตายเนี่ย มันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเสมอนะครับผม ก็โปรดเมตตากดแชร์กดไลค์และกดติดตามนะครับ ก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในเดือนต่อไป รหัสดาว78สวัสดีครับ